เดี๋ยวแป๊บนึงไม่มีอะไรเจาะ แป๊บแป๊บแป๊บ
แก้วขยับไป
เฮ้ย กลับบางแสนว้ายพี่อาคลามามาจอยกันเร็วมาพี่อาคลา ยังไงจะให้หนูไปรีวิวงานอะไรเล่าสิ เก้าพันคนสวัสดีค่ะเริ่มเลยโอ้โหคุณอาคลามานี่ต้องเชิญเข้าไลฟ์แล้วมะ ยังไง เต้นมากเธอรู้ไหมฉันแบบเป็นแฟนคลับพี่เอแคมาแบบตั้งแต่เด็กน้อยอะ ตั้งแต่มัธยมมาแล้วจนตอนนี้ คุณเอแคชีแบบว่า เอออยากรู้จักอยากติดต่องานใดๆเออคนเพื่อนก็ famous เนาะ จริงๆก็จะปฏิเสธอยู่แต่ว่านี่เห็นเป็นคนรู้จักกันเคยแบบผ่านหน้าผ่านตากันก็เลยแบบอ่ะอ่ะก็ได้ช่วยๆกัน ขี้อยู่โอเคเข้าใจได้เนาะอาคลา <laughs> คือเราค่อนข้างจะ famous แล้วเราก็เลือกงานเราจะเลือกรับแต่งานใหญ่ๆเช่นงานฮอลลีวูดเท่านั้นอะไรเงี้ย อืมคุณป้าข้างบ้านมาละ เอคลาเนาะ ฟันขาวมากใช้ยาสีฟันใช้ยาสีฟันยี่ห้อปู่เจ้าเนาะฟันปู่เจ้าหมื่นซี่ ฉายานี้ก็คือได้มาจากคุณเอ็กแคลร์ สนใจป้าออยสนใจอยู่นะป้าออยเขาจอยไลฟ์ไหมออยจอยมี ชาวบางแสนเตรียมสั่นสะเทือนนะ น้ำเพชรมาเยือนไม่สะเทือนได้ไง เน็ตดูสู้ชีวิตเหรอนี่ ห้าจี นะคะ เตยเตยไปเก็บของเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีเอ่อ ไป after party กันแบบแกล้งๆฟันขาวสุดน่าจะเป็นเอฟเฟกต์แล้วแหละถ้าชมกันเยอะขนาดนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสีฟันให้ drop ลงนิดนึง จอยได้ยังก็ขอมายัง เนี่ยดู พี่สายป่านมาบูไฮกระเทยพี่สายป่านต้องดูดวงให้น้องแล้วล่ะ นะคะ บางแสนต้องลุกเป็นไฟลุกลุกมากไม่ได้เพราะว่าอยู่กับคุณแม่เนาะ เออ คิดถึงคิดถึงทุกคนมาก เก้าห้าห้าห้า เลขสวยมาก ใช้เน็ตอะไรคะ ขอโทษละกัน ใช้เน็ตเดือนละห้าร้อยไง มันไม่ unlimited ไง ตาสวยมาก อยากให้ใส่คอนแทคเลนส์ห้าชั้น กลัวว่ามันจะเป็นสายตาหลอกกันไม่ได้เนาะ เพราะเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ ฝนตกเหรอ อันนี้ปกติมาก เดินทางโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะคะ ยินดีกับความสำเร็จของน้องสาวขอบคุณมากค่ะพี่คม นัดดูเลย รอหลังไมค์เลยได้เลย เจอเลย โอ้ มันขับรถไงทุกคน อย่าซีเรียสได้ไหมล่ะ สิบสาม Pro Max แต่เน็ตเก้าบาท ขอโทษนะ sorry เดี๋ยวเติมเพิ่ม อ๋อ รู้ละ ยังไม่ได้จ่ายค่าเน็ตนี่นะ โอเค คนดูจะขีดแล้ว เราต้องทำยังไง สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ อันนี้คือสวัสดีคือฝากเนื้อฝากตัวหรือเปล่าคะ อยากเป็นลูกเขยไหมยังไง เดี๋ยวขอโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ ช่วงนี้ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะมีแฟนเนาะ ชอบอยู่กับแมว ลองเปิดกระจกดูเผื่อเน็ตจะปังจริงเหรอ เน็ต เน็ตตึงสะบัด เน็ตวัดหนึ่ง โหบุริจี้มากเลยนะ เน็ตวัดน่าจะแรงกว่าด้วยซ้ำไป เป็นดาราสาวแล้ว ใช่ ต่างหู เอ็ม จี ไอ เขาสวยมากเลยนะเนี่ย อย่าลืมจะ ลืมค่ะ ใช่ค่ะ ลืม ลืมจ่าย ลืมจ่ายค่าเน็ต ได้ข่าวว่าลูกกำนันนี่วะ ลูกกำนันต้องให้ชาเลสชาเลสสเตนเนาะ อืม ทุกคนดูบูลลี่เน็ตเพชรมากเลยนะ รถมันสะเทือนเน็ตมันไม่ได้กระตุกขนาดนั้นปะล่ะ เปิดประทุนหน่อยค่ะเผื่อเน็ตจะดีขึ้น ขอขอโทษทีพอดีนั่งเครื่องบินเจ็ตมันเปิดประทุนไม่ได้ พี่ออยหายไปแล้ว เข่าม่วงเขียวอ๋อจริงดู สีกำลังสวยนะคะ เป็นสี Pantone ที่แบบ มีความเอ่อลาเวนเดอร์ผสมกีวี แล้วก็มีความ rosy เล็กๆเนาะสวยมาก เป็นศิลปะยุคใหม่นะคะ ยิ่งกว่าแวนโกแวนโกก็คือกุมขมับละ เจ็ตบนดินใช่กำลัง landing landing ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จอดเลย น้ำเพชรควรส่งออกสักเว แม่ว่ามาเลยเวไหน มิสอีโคไหมยังไง เวทีโป้งเหน่ง เออ เน็ตผีเพชรเท่ากับเน็ตวัดแรงกว่า แม่หนูยืมโทรศัพท์จ่ายค่าเน็ตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคืนตังค์เลย
เกี่ยวหรอ
เกี่ยวหนูยังไม่ได้จ่ายค่าเน็ต <laughs> ขอโทษ อยากนี่ไงว่าแล้วฉันดีฉันเกรงตัวเองก่อน อยากให้ไปอีโคคุยกับอูฐ ขอร้องนะ มันจะเป็นเพื่อนสนิทกันแทนใบเตยนะ ถ้าเพชรได้คุยกับอูฐอะ
แล้วจ่ายยังไงเข้า
กดเบอร์ได้เลย อูฐคลักชาน
มือถือและเน็ตเหรอ
คิดถึงเหมือนกัน บ้านอยู่กรุงเทพค่ะ จริงๆเป็นสาวนครสวรรค์แต่ว่ามาชุบตัว นะคะ มาชุบตัวที่นี่ละ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจ่ายให้เลยตอนนี้เลย เจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท เดี๋ยวคืนนะ ตอนอำลาตำแหน่งก็พูดอูฐคลักชานแบบเจ๊ออยเนาะ มันอีกนิดได้หรือเปล่า สร้างตำนานจ่ายค่าเน็ตกลางไลฟ์อ่ะเดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะดีขึ้นไหมเนาะ คุณแม่สายมูอยู่นะหลังเคสแบบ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  โอมบัตตปะทะเยนะโมนะมะหะ ทิสิทธิบิดาเดนะโมนะมะหะ บอกรักนิดหน่อย เปิดกระจกให้เน็ตเข้า ไม่อยากโดนแม่ด่า คู่มือคนดังจะวางจำหน่ายตอนไหนคะ เดี๋ยวขอไปปรึกษาพี่เอแคลร์แล้วก็คุณอิงฟ้าวราหะ ก่อน คือต้องปรึกษาหลายๆเจ้าเนาะแล้วถึงจะผลิตคู่มือได้ ดีขึ้นเหมือนเดิม sorry นะ แม่ขับรถค่ะให้เห็นแบบ เอ๊ะ สาวผมติ่ง คุณแม่เป็นสายฮาไหมครับ แม่เพชรเรียบร้อยมากค่ะ แม่เพชรไม่เหมือนเพชรเลยสักอย่างเดียว คือนางน่ารักนะ ฉันเจอนางตอนประกวดมิสแกรนด์กทม คุยอะไรกันไม่รู้ตลกมาก แล้วนางขำทีอ้าปากจะกินหัวฉัน อ๋อ อันนี้คือชมว่าน่ารักเนาะ โอเค พี่สายป่านขอบคุณ รอแป๊บบางแสน มีใจก็มา อ่ะคุยแป๊บๆนะ เพราะรู้สึกว่าคลื่นไส้ละ คุณแม่สวยมาก เห็นแค่ผมก็สวยเลยเหรอ จริงๆ อันนี้คือตัวหลอกนะ เรามีแม่หลายคน มันยังไม่ดีอีกหรอทุกคน กลับมาอีกไหมลูกสาว เดี๋ยวต้องดูก่อนนะแม่ว่าว่างานมันจะไปได้ไกลเท่าไหร่ ถ้ามันไปได้ไกลแล้วก็คงอาจจะลุยงานก่อน แต่ว่าถ้าสมมุติโอเคมันอาจจะ ไม่ไม่ได้แบบฮอตมากขนาดนั้น หรือมีเวลาที่ที่สามารถจะ ทำตามความฝันต่อก็จะไปให้สุดเลยค่ะ ทำสะดุ้งโหยงให้หน่อย นี่สะดุ้งโหยง
สวัสดีครับ ผมยบอยทีเจนะครับ
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ทุกคนช่วยกันฟอให้ครบแสนนะ จะแสนละ จะแสนแตกละ ทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้โอเคโกโก้ยืม power bank ไปยังไม่คืนเลย
อะไรวะ
ได้ตอนนี้กำลังปรึกษาในกลุ่มไลน์กันอยู่ว่า เอ๊ะ พลังใบจะเปิดช่องไหมแต่เพชรกระเตยก็คือแง่แง่แน่นอน เจอเลย ตุ้ยป่ง on tour ปีหน้ามาอีกเอาดีๆนะแม่นะ พักไหมสักปีหนึ่งไหม หาวโชว์เออ ก็ง่วงเนาะ power bank ต้องเข้านะพี่โก้เนาะ คือน้องก็มีอยู่อันเดียว อยากให้กลับมาเอามงปีหน้า มันต้องทำหลายอย่างนะสิ มันจะหายไม่ทันนะสิปีหน้า งวดนี้เลขอะไรสองสาม หนึ่งศูนย์สองสาม คนดูแปดล้านละแปดล้านห้าละอืม สวยมากๆสวยมากจริงๆตายเลย สวยมากจริงๆอืมตายเลย พี่ฟ้าใสก็คือเป็นคนอะไรก็ไม่รู้ที่สวยขนาดนั้น ตายเลย พักเท่ากับกลับไปถ่ายรูป portrait มาก็ คิวทองแบบดาราสาวละ เออ ทุกคนก็อย่าลืมที่จะติดตามกันต่อเนาะ มาปีหน้าเจอพลอยกับป้าออย เออ เอาสิ คนดูเยอะกว่าจัสติน อันนี้ว่าไม่ได้นะ เฟมัสยิ่งกว่า ก็คือบัตร meeting แพงกว่าบัตรคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์เนาะ ม้วนหน้าทีพื้นที่ไม่สะดวกค่ะ เออ เพชรอยู่เหมือนซาร่าเลย อยู่ไหน อยากทำอะไรต่อคะ เป็นดาราค่ะ รอติดตามนะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นดาราแล้วก็ถูกหวย แล้วก็รวย อ๋อเน็ตยิ่งกว่าเดิมอีกเหรอ ไม่เรากำลังเข้าสู่เขตพื้นที่ที่มีแบบ ทุ่งหญ้าหรือเปล่า ก็เป็นได้เราออกมานอกเมืองแล้วไงตอนนี้ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงน่าจะถึงบางแสนได้ อ่ะงั้นเดี๋ยวลงก่อนแล้วเดี๋ยวไปถึงบางแสนแล้วมาเมาท์มอยกันนะคะทุกคน เจอกันนะ